สวัสดีค่ะ ดูดวงกับทิพวรีราชินีพระจันทร์ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีธนูค่ะ ชาวธนูก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะคะ เราดูดวงกันเรื่องของการเงินและการงานของชาวธนูกันก่อนนะคะ ใบแรกค่ะ ได้เด็กถือเหรียญค่ะ ถัดมาได้ Temperance ค่ะ ขนานมาด้วยเด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย เก้าดาบ ด้านบนกันบ้างนะคะ ก็จะมี Hierophant สองไม้เท้า แล้วก็จบลงด้วย สองดาบ นะคะ ก็รอบสัปดาห์นี้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ของ เอ่อ ชาวธนูนะคะ ใบแรกเลยได้เด็กถือเหรียญนะคะ คำว่าเด็กถือเหรียญนี่ก็คือ เอ่อ เด็กนี่เป็นตัวแทนของบริวารนะ และข่าวดีนะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ก็ใช้ตัวแทนเป็นเรื่องของเด็กนะคะ ทุกๆ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ข่าวดีการเริ่มต้นใหม่ และแน่นอนมีเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ เวลาที่เด็กถือดาบเข้ามาประกบเนี่ยก็หมายถึงการฝ่าฟันนะคะ การเริ่มต้นที่ข่าวที่มาพร้อมกับการฝ่าฟัน ต้องช่วงชิง ต้องแข่งขันนะคะ มาพร้อมๆกับอุปสรรคนะคะ ก็การได้ การได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างในวันนี้มันนำเงินนำทองให้คุณมาก็จริงนะคะ มันเป็นข่าวดีให้คุณมาก็จริง แต่มันก็เต็มไปด้วยปัญหา เก้า เก้าดาบ นี่คือปัญหาที่คิดไม่ตกนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบ วันนี้คุณกำลังอยู่ระหว่างทางเลือกที่จะต้องตัดสินใจเลือกซ้ายหรือขวา แล้วก็ยังไม่รู้ว่า เฮ้ย แล้วตกลงเลือกทางไหนมันจึงจะดีนะคะ Temperance บอกว่ามีการทบทวน มีการทบทวนถึงโอกาสใหม่ๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก วนไปวนมากลับไปกลับมานะคะ ใครที่อยากจะออกจากงานในช่วงนี้นะคะ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังรู้สึกคลุมเครือ ปรึกษาคนนั้นที ปรึกษาคนนี้ทีนะ Hierophant นะ ปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาผู้ใหญ่ เสร็จแล้วก็ไม่ได้คำตอบ คือใจเนี่ยอยากจะออก แต่มีอาการกลัวนะ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในทางที่ตัวเองเลือก ต้องการแรงยุ แรงเชียร์ แรงสนับสนุน แต่ก็ด้านไม่มีใครที่จะ ไม่มีใครยุ <laughs> ไม่มีใครที่จะส่งเสริมสนับสนุนในความคิดของคุณมีแต่ยั้งมีแต่เบรกอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวเองเองก็หวาดกลัวเกินไปเกินกว่าที่จะทิ้งอะไรเก่าๆแล้วไปเริ่มต้นใหม่ได้มันก็เลยสับสนอะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทางนั้นจะดีไหมทางนี้จะดีไหมมันจะบอกว่า สิ่งเดียวที่ที่จะทำให้คุณหายกลัวก็คือ มีความรู้กับมันให้มากพอ มีความรู้กับทางที่คุณจะเลือกอะมีความรู้กับทางที่ใจมันอยากอะให้มากพอ บางทีไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องยากนะบางคนบอกอยากออกจากงานอ่า คิดเครียดคิดไม่ตกอยากออกจากงานอยากไปเริ่มต้นงานใหม่ ก็คุณก็ดูว่าไอ้งานใหม่ชิ้นนั้นน่ะความสามารถเราถึงไหมศักยภาพเราพอไหมนะอันที่สองมันไม่มีใครรู้หรอกว่าพอไปถึงแล้วสภาพแวดล้อมสภาพสังคมดีไหมจะไปเจอหัวหน้าดีไหมอันนี้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพอจะเตรียมตัวได้ก็คือความสามารถคุณต้องแน่นต้องแน่นพอกับเงินเดือนที่คุณจะได้รับอะนะคะแล้วก็คุณถึงจะจะเลือกที่จะโผบินไปอย่างอิสระเสรีได้อันที่สองคือเงินสำรองต้องมีบ้างเล็กน้อยมันถึงจะพอที่จะปลอดโปร่งใจที่จะบินออกไปแล้วก็ ไปเสี่ยงเอาโชคชะตาข้างหน้านะมันสองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่ฝากเอาไว้ให้ให้ดู เป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะ เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะสองไม้เท้ากับสองดาบตรงนี้หมายถึง กิจการงานใดๆที่เรากำลังจะเริ่มต้นกำลังจะหยิบจับทำนะคะให้เน้นหนักๆในเรื่องของการ พี อาร์ สื่อสารทางโลกโซเชียลนะคะบางคนบอกว่าไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานเลยค่ะ แต่เครียดว่าจะหาลูกค้าใหม่ๆได้จากไหน เครียดว่าจะขยับขยายธุรกิจไปมันจะรอดไหมเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะอะไรเงี้ย ในขณะที่เรานั่งบ่นเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเนาะไอคนที่บ่นก็บ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะแต่ว่าไอคนที่ทำได้เนี่ย ไอคนที่เรียนรู้ว่าจะแต่งภาพยังไงจะสร้างตัวตนในโลกโซเชียลยังไงอะไรในโลกโซเชียลสำคัญน่ะแล้วลงมือเรียนรู้อะคนที่เรียนรู้ไปถึงไหนต่อไหนแล้วแต่ไอคนที่นั่งบ่นอยู่อะยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะคะก็ Hierophant บอกว่าถ้าเกิดว่ายังคิดอะไรไม่ออกการศึกษาความรู้การปรึกษาผู้รู้การมีโค้ชนำทางนะคะต้องต้องเป็นโค้ชเรื่องที่เหมาะกับสิ่งที่คุณสนใจด้วยนะนำทางเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเป็นเรื่องที่เหมาะกับ เอ่อ เหมาะที่จะขยับขยายงานออกไปนะคะ คุณขยับขยายงานได้ถ้ามีความรู้เติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สองไม้เท้าหมายถึงไม้เท้าอันแรกมันปักหลักไว้แน่นแล้วเห็นไหม คุณกำลังเอื้อมมือไปจับอีกหนึ่งไม้เท้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะแน่น เดี๋ยวมันก็จะเติบโตได้ มันก็จะปักหลักได้เหมือนไม้เท้าอันแรกนี่แหละนะคะ หารายได้เพิ่มไง อ่า หารายได้เพิ่ม ขยับขยายกิจการนะคะ ด้วยอะไร มือ มือที่ถือลูกโลกเอาไว้เนี่ย สองไม้เท้าหมายถึงโลกโซเชียล ในขณะเดียวกัน สองดาบก็หมายถึงโลกโซเชียลเหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของลางสังหรณ์ในการตัดสินใจนะคะ หมดละ เดี๋ยวเราคุณสามารถสร้างรายได้ได้นะ มีช่องทางใหม่ๆ พอมีช่องทางใหม่ๆที่เปิดโอกาสให้คุณที่จะ เอ่อ เริ่มที่จะสร้างรายได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโลกโซเชียลออนไลน์นะ จะทำได้ดี ถ้าวันนี้คุณ คุณคิดว่าคุณจะค้าขายอะไรบางอย่างแล้วพึ่งหน้าร้านน่ะ แล้วจะต้องไปแบบไปหาเช่าทำเลเนี่ย อ้นบอกเลยว่าไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับหน้าไพ่ เออ ไม่เหมาะกับสองไม้เท้าและสองดาบที่มันขึ้นมาน่ะ แล้วคุณก็มีความดื้อดึงมุทะลุอะไรบางอย่างของคุณด้วย แล้วใครเตือนก็ไม่ฟังสุดท้ายแล้วไม่ต้องไปปรึกษาใครเยอะ ลงมือเรียนรู้แล้วลงมือทดลองทำนะคะ ความมั่นใจมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราค่อยๆเสี่ยงน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปมากขึ้นมากขึ้น เวลาบาดเจ็บเนี่ยอ้นจะบอกว่าอย่าเพิ่งหยุด บางคนหยุดเลย น็อกเลยไปไหนไม่รอดเลย ค่อยๆ ค่อยๆ เอาตามกำลังเท่าที่ทำได้นะ มาดูเรื่องความรักของชาวธนูกันดีกว่า เออ High Priestess มาเป็นใบแรกนะคะ The Sun Hermit นะ ซะงั้น แล้วก็หนึ่งไม้เท้าค่ะ อ้าว สองดาบขึ้นมาอีกแล้ว นี่สับไพ่ไปแล้วนะ มันตามมา มันตามมาเองนะคะ แล้วก็ อ่า เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Temperance อีกแล้วนะคะ อ่า Temperance เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยบอกว่าช่วงเนี้ยชาวธนูอ่ะ ชาวธนูนี่จริงๆแล้วเนี่ยพอได้ไพ่ High Priestess อ่า หลายสัปดาห์มาแล้วนะ ที่อ้นดูแล้วว่าชาวธนูเนี่ยดูมีเสน่ห์นะ เสน่ห์แรงนะคะ แต่เสน่ห์แรงยังไง ทำไมยังเหงานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่คนที่เข้ามายังไม่ถูกตาต้องใจหรืออยู่คนเดียวแล้วเหงามากกว่าสองคนอะไรประมาณนั้น เกิดอาการประมาณนั้นนะคะ อ่า ก็เลย ก็เลยยังเขาเรียกว่า บางคนก็ทำแบบครองสถานภาพ โสดเอาไว้ทั้งที่ทั้งที่จริงๆแล้วมีความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้อ่านะคะ High Priestess มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูลึกลับว่าเอ๊ะโสดไม่โสดนะมีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยทำทำตัวเองให้ลึกลับทำตัวเองให้รู้สึกว่า เอ่อ ปกปิดสถานะตัวเองอะนะทำตัวเองให้ดูน่าค้นหานะคะแต่สุดท้ายแล้วอ้าวสอง อ่า High Priestess เนี่ยมันจะมีเสาสองเสานะตั้งอยู่ ลึกลับมีเสน่ห์นะด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งดำนะคะแล้วก็มีสองดาบขึ้นแล้วก็มี Temperance หมายถึง เอ่อวันนี้เนี่ย ตัวตนบุคลิกนะคะเสน่ห์ของคุณนะการแต่งตัวดีนะแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านหมดจดใช้ของดีอ่าใช้ของดีมี เขาเรียกว่าบางคนแต่งตัวดูแพงไม่ได้บอกให้ใช้ของแพงนะแต่งตัวดูแพงอะไรแบบนั้นนะคะมันจะชักนำในเรื่องของ เสน่ห์มันจะชักนำในเรื่องของเพศตรงข้ามนะเข้ามาหาคุณอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวแต่ไอการชักนำ หลายๆคนเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนนั่นแหละทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่ายิ่งยิ่งยิ่งคบยิ่งคุยยิ่งคนเข้ามาเยอะยิ่งเหงาเพราะว่าความเหงามันก็มันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของคนเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าพอคนเข้ามาให้เราคัดกรองเยอะๆแล้วเรารู้สึกว่าแต่ละคนไม่มีคุณภาพพอที่เราจะเลือกนะคะแต่ว่าก็ยังยังเสน่ห์แรงแหละยังมีคนมาลายล้อมลุมรักแต่ไม่เลือกใครสักคนอันนี้เป็นของคนโสดซึ่งคนมีคู่แล้วนะอ้นไม่ไม่ก็ไม่เน้นอะไรนะคะมากไปกว่าการ บางคู่อ่ะบางคู่ครองคนรักบางคู่เนี่ยอาจจะต้องห่างกันจากจากคู่หรือจากแฟนตัวเองบ้างคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ Hermit บอกว่าจะเริ่มรู้สึกมีอาการเหงาๆนะแต่ว่าก็ มี หันไปสนใจอย่างอื่นหันไปสนใจเรื่องของการทำเงินทำงานรายได้นะคะอย่างอื่นที่พอจะบรรเทาเยียวยาความเหงาไปได้บ้างนะคะก็ก็ยังดีนะโอเคนะคะแล้วก็การสื่อสารกันในในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยก็จะสื่อสารในเรื่องของโลกโซเชียลออนไลน์นะคะก็ พอบรรเทาความเหงาไปบ้างแล้วก็ไปโฟกัสงานอย่างอื่นเนาะหมดแล้วนะคะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบถูกใจนะคะอ้นฝากเอาไว้นะคะกดไลค์และ Subscribe กันได้ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะส่วนเพจทิพวรีราชินีพระจันทร์มีข่าวสารต่างๆให้ติดตามมีดูดวงไลฟ์สดฟรีอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเอ่อเรียนมี เร็วๆนี้จะเปิดคอร์สสอนดูดวงนะคะ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ มีกำลังทรัพย์สักเล็กน้อยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty E W M Y B E A U T Y นะคะ ดูดวงกันส่วนตัว หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เต็มๆนะคะ ก็ทักกันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ